สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับเราจะไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่กันก่อนครับได้มีการเรียก2นักเตะใหม่เข้ามาทดแทน2ผู้เล่นที่บาดเจ็บจากเกมที่ชนะไต้หวันครับ
เป็น
2นักเตะทีมชาติไทยได้ขอถอนตัวเนื่องจากการบาดเจ็บจากเกม
แชมป์ เคลียร์ก่อนจากขวาไปซ้ายนะครับ ดู 90 นาทียกแรกเจอกันที่บ้านเราก่อน
ที่ช้างศึกชนะไต้หวัน 2-0 ในฟุตบอลเอเชียนคัพ
มวยชอบยกขนาดเอาในขวาช่องเปิดมาให้ครับโชคลูกนี้เป็น
2027 รอบคัดเลือกกลุ่ม D นัดที่ 3 ที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวานนี้ครับ
1-0 โดยทางเสกสรรราตรีนะครับ
เจริญศักดิ์วงกรโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรก
ครับ
และโจนาธานเข็มดีเปลี่ยนตัวออกตอนเริ่มครึ่งหลังครับ
ประตูแรกของเรามาแล้วครับหลังจากเล่นประมาณ5 นาที
ต่อมาได้มีการยืนยันว่าอาการบาดเจ็บของทั้งคู่จำเป็นต้องถอนตัวออกจากทีมไป
โอ้แล้วเป็นเสกสรรราตรีครับตัวสำรองที่ถูกส่งลงมา
ไม่สามารถไปเยือนไต้หวันวันที่ 14 ตุลาคมได้
โอ้ โอกาสในการ
มาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้เรียกสันติภาพจันงอมแบ็คขวาจากชลบุรีและทรงวุฒิใคร่ครวญเซนเตอร์ฮาฟจากเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาเล่นแทนครับ ซึ่งสถานการณ์ในกลุ่ม D 3 นัดที่ผ่านมามี 3 ทีมที่มี 6 คะแนนก็คือเติร์กเมนิสถาน ผลต่างลูกได้เสียบวก 2 เท่ากับศรีลังกาครับส่วนไทยมีผลต่างลูกได้เสียบวก 1 มี 6 แต้มเท่ากัน 3 ทีมส่วนไต้หวันไม่มีคะแนนครับซึ่งการจัดอันดับนอกจากดูคะแนนรวมแล้วหากเท่ากันก็จะพิจารณาจาก head to head นะครับและจากนั้นจะพิจารณาจากผลต่างประตูจากทีมที่พบกัน ช้างศึกต้องชนะ 3 นัดที่เหลือครับโดยเฉพาะเกมเยือนไต้หวันที่ต้องเก็บ 3 แต้มสถานเดียวก่อนจะกลับมาเจอกับศรีลังกา และเติร์กเมนิสถานใน 2 เกมสำคัญในช่วงปลายเดือนมีนาคมปีหน้า หากชนะทั้งหมดทีมไทยจะเข้ารอบแน่นอนก็จะคัดเลือกเฉพาะทีมแชมป์กลุ่มเท่านั้นจะได้เข้ารอบสุดท้ายครับซึ่งเกมต่อไปของทีมชาติไทยวันที่ 14 ตุลาคม ไปเยือนไต้หวันนะครับที่ไทเป มูนิสิปอลสเตเดียมเวลาไทย 17:30 น.ส่วนอีกคู่เติร์กเมนิสถานจะเล่นในบ้านเจอกับศรีลังกาครับ